สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาบำรุงพืชผักสวนครัว บำรุงให้ลำต้นแข็งแรง ติดดอกติดผล ป้องกันพวกแมลงต่างๆ เราก็จะไปดูวิธีทำแบบง่ายๆกันเลยยายปังก็จะใช้น้ำซาวข้าวนะคะ 5 ลิตรค่ะ น้ำซาวข้าวมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เก็บไว้เลยค่ะ เอาไว้รดกับพืชผักของเราต่อมายายปังก็จะใช้กาแฟนะคะ กาแฟไม่มีน้ำตาลก็ได้นะคะ หรือมีน้ำตาลแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ เราก็จะใช้1ซอง กาแฟของเราก็มีประโยชน์ต่อพืชนะคะ มีไนโตรเจน มีโพแทสเซียม ฟอสฟอรัส ทำให้ดินของเราร่วนซุย ทำให้ต้นไม้ของเราโตไว ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดเลยค่ะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีกากกาแฟก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะยายปังก็จะใช้น้ำยาล้างจานค่ะ ป้องกันพวกแมลงหนอนเพลี้ยต่างๆ เป็นสารจับใบ เราก็จะเอาใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะคนให้กาแฟของเรานะคะ ละลายให้ดี ก่อนที่เราจะเอาไปรดกับพืชผักของเรา ใช้รดได้กับพืชผักสวนครัวทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับใช้รดได้หมดเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะยายปังก็เตรียมน้ำไว้ 5 ลิตรนะคะ เราก็จะเอามาผสมกับน้ำปุ๋ยของเราอีกครั้งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปรดกับพืชผักของเราได้เลย พริกนะคะ ใช้รดได้เลยค่ะ ทำให้ลำต้นแข็งแรงนะคะ เร่งโตเร่งเขียวเร่งงามได้อย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักชีนะคะ เร่งโตเร่งเขียวเร่งงามได้อย่างดีเลยค่ะ เราจะใช้รดนะคะ อาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ บำรุงกันง่ายๆนะคะ พืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้นะคะ เราปลูกแบบปลอดสารพิษนะคะ เก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ บำรุงทำให้ดินของเราร่วนซุยนะคะ รากพืชหาอาหารได้ดี ลำต้นแข็งแรง ป้องกันแมลงหนอนเพลี้ยทำให้ติดดอกติดผล ลองบำรุงกับพืชผักสวนครัวของเราดูนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ